สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ เห็นเมื่อเช้าพี่เสือนะครับทำอะไรอยู่นะครับวันนี้เราจะมาส่องดูพี่เสือนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ก็เริ่มเยอะเริ่มย้ายของเข้าบ้านแล้วฮะ
เหลืออะไรบ้างครับ
เหลือทุกอย่างเพิ่งเอาแค่แคร่ล้างนะฮะ
อ่ะ ฮะ
เพิ่งย้ายแคร่ไปนะฮะ
อ๋อมีแค่ไปก่อนนะฮะ
ใช่ครับ 2 คืนที่ผ่านมาก็นอนกับพื้น
อ้าว
เพราะว่า
ทำไม
ไม่มีเวลาย้าย
อ๋อไม่ได้พี่ต้องเอาที่นอนก่อน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อวาน ก็เกิดเหตุก็เลยโอ้ยุ่งกับการถ่ายคลิปไลฟ์สดทั้งวันนะฮะ
อืม <laughs> วันนี้เน็ตก็ไม่มาอีกนะครับ ช่วงเช้า
ก็ตอนนี้ย้ายแคร่ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่านะฮะทำไมพี่เสือถึงต้องตัดสินใจนอนแคร่นะฮะ
อ่า ฮะ มีอะไรต้องได้ย้ายอีกไหมฮะ
ไม่คือว่ามันไอ้นี่ไง เรานอนกับพื้นมันมีมดมีแมลง
อ๋อใช่ใช่
มันมีมดมีแมลงนะฮะ
อุ้ยไม่ได้เลยแบบนี้มันจะเข้าบ้านเราเศษอาหาร
ใช่ นี่เนี่ยปกติ2 คืนที่ผ่านมาพี่เสือนอนกับ พื้นแบบนั้นนะฮะ
โอ้มันจะปวดหลังนะพี่ต้องมี นุ่มๆนิดนึง
ใช่ฮะเนี่ยมันมีมดเข้า
นี่คือนอนเล่นนะนอนได้อยู่บ้านผมก็นอนแต่ว่าถ้าเราแบบนอนแบบ ทั้งคืนน่ะเราต้องมีอะไรรองอีกชั้นหนึ่งพี่ให้มันนุ่มๆใช่หลังเราเนี่ยมันนอนนานๆน่ะเราจะปวดหลัง
เอาเหรอ เอาเหรอ
พ
อ๋อี่
เสือต้องหาไอ้เบาะ
เหมือนพี่มานานอนที่เต็นท์ตอนนั้นนานๆเนาะ
ก็ถูกคือหลังเรานอนได้อยู่ถ้าแบบ
ชั่วคราว
ชั่วคราวแต่ถ้าเรานอนทุกวันทุกวันน่ะ
ไม่เหมาะ
หลังเราอ่ะมันไม่เหมาะกระดูกเรามันจะปวด
ครับ ครับ
ต้องไปซื้อ
ต้องซื้อเบาะมาปูมันแคร่อีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ให้มันหนาๆนิดนึง
ครับ
หลังเราต้องดูแลดีเอ้ยทำไมแถมมดมาด้วยล่ะครับ พี่จะเอาเข้าบ้านเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวให้ยายสมรจัดการนู่นยายสมรนั่งอยู่นู่น้
โอ เนี่ย
เมื่อกี้จ้างยายสมรมาล้าง40 บาท
อ๋อ นี่พี่มันจอบจะเข้าบ้านพี่ละมดแดงไฟด้วยเนี่ย นั่นน่ะ
ยายสมรเราก็มีสเปรย์
อ๋อต้องฉีดด่วนเลยล่ะพี่
ใช่ใช่
แสดงว่ามันอาศัย แค่พี่นะเนี่ย
ใช่ใช่
มันต้องมีรูหรือเปล่าพี่ต้องจัดการดีๆนะเนี่ยถ้าเข้าบ้านเนี่ยทำรังจริงๆนะ
<laughs> เดี๋ยวรอให้มันแห้งนะฮะเดี๋ยวก็เราจะฉีดสเปรย์นะฮะ
ใช่ใช่ฉีดสเปรย์ก่อนเอาเข้าบ้านนะฮะ
ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วนะฮะแล้วตากแดด
แต่ว่าพี่เสือจะเอาเข้าตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไปไว้หน้าบ้าน
ยังไม่รู้ว่า
เปิดขายของเลย
ที่นี้ต้องใช้วางของด้วยใช่ครับ
เหรอเอาไปตัวเดียวก็พอเอาที่นอนพี่ส่วนวางของพี่ต้องเป็นชั้น
ครับ
ถ้าเอาแค่เข้าไปมันจะรก
เต็มห้องพอดี
ใช่เอาไปไว้หน้าบ้านดีกว่าอันนึงเอาไปขายของเอาตัวใหญ่ไว้นอนก็ได้
ครับ
ตัวเล็กก็หน้าบ้าน
น่าจะประมาณนั้นครับผม
อืม จะได้นอนไม่ติดพื้นกันไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืมอ่ะมีอะไรให้ช่วยขนไหมฮะ ตามไปดูนะฮะ
ไม่เมื่อกี้จ้างยายสมรเหมาแล้ววันนี้40 บาททั้งวัน
โอ้ ยยายสมรรับค่าจ้างไปแล้ว
40 บาท 40 บาทช่วยงานทั้งวัน
อ๋อ
ไปทั้งวันนะ40
ฮ่าทั้งวันนะฮะโอ้ยค่าแรงถูกจ้าง40 บาท
ค่าก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้
โอ้ยพากันกินข้าวหรือยังครับพี่แอน
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อพากันแกะอะไรเนี่ย
เม็ดทานตะวัน
แกงเม็ดตัวเนี้ย
โอ
ค่าจ้าง 40 บาทยังไม่ได้เลย
้ ค่าจ้าง 40 บาท หมดแล้วยังไม่ทำอะไรเลย
เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมดแล้ว40 บาทเหนื่อยก็เหนื่อย
โอ้ย มีมดด้วยนะครับนี่ต้องได้
มดเยอะมากเดี๋ยวยายจะจัดการมดอยู่
อืม
โอ้ต้องได้ฉีดอยู่บ้านผมก็เหมือนกันผมได้ไปซื้อไอ้นั่นน่ะ
สเปรย์ให้ด้วยนะ
ไอ้อะไรนะผสมน้ำนะ
อ้าวเหรอ
ฉีดใส่ถังเลยเพราะว่ารอบบ้านมดตัวเล็กๆมดตัวเล็กๆมันเข้า
อ๋อ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
บ้าน
อืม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 
ไม่รู้เหมือนกันมดตัวเล็กๆน่ะมันเข้าบ้าน
ที่เขาผสมน้ำแบบ
ครับ
เออไอเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะไอ
ฉีดเราเข้ามา
มันเป็นสารเคมีอ่ะผสมน้ำคือมันเยอะมากนะพี่เสือจนแบบต้องฉีดอ่ะแต่ของพี่เสือนี่
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นไปได้นานๆก็ต้องฉีดเหมือนกัน
ครับ
มีมดเยอะเลยอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามันเข้าไปแล้วมันไม่ออกพี่
มันอยู่ในรูมันอยู่ข้างใน
อ้าวเหรอ
มันก็จะอยู่ข้างในเลยแล้วมันก็
แอบอยู่ข้างในอ่ะ
จะเก็บเศษ
อ๋อ
ตัวมันก็เข้าไปอยู่เป็นไม่ออก
อาหาร มันจะเก็บเศษอาหารเรากินเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะ
เออ
อ่า
กินแล้วมันก็จะไปอยู่ใต้ไอ้ที่นอนพี่นะไอ้ตัวสีฟ้าๆนะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อืม
เป็นเหมือนกัน <laughs> แล้วมันไม่ออกเลยนะ
อืม
แต่ละวันอ่ะแล้วเราพอเรากินข้าวปุ๊บมันก็เดินไปเดินมาอ้าว
นี่ประตูเขามากเลย ประตูไทยบ้านนอกไอ้นั่นไม่เป็นประตูนี่เป็น
เหรออ๋อเออ
รูใหญ่มากเลย
ไม่ของพี่มานาเอ้ย ของพี่มานาใช่ไหมล็อกนี้
เอาแกเอาผ้ายัดไว้
ห้องซ้าย
แกเอาผ้ายัดได้สมอน
ใช่
อืม
ของพี่เสือก็ต้องเอาผ้ายัด
ใช่ครับ
เพราะว่ารูขนาดนั้นไอสัตว์มีพิษเข้าได้แมงป่อง
จะพาไปซื้อไอ้นั่น จะซื้อตัวยิงเอา
ตะขาบได้ต้องระวัง
ตัวที่เปิดปิดนะประตู
อ่ะแล้ววันนั้นไปซื้อหรือยังว่าจะไปซื้ออะไรนะ ดินน้ำมันมายัด
ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวจะไปซื้ออยู่
อ๋อ
ซื้อกับน้อยก็ได้
อืมอืม
ซื้อแผ่นนั้นด้วยแผ่นมาตีน่ะแผ่นยางอ่ะ
หืม
ยิงใส่เลย
เหรอครับ
เป็นอะไร
แผ่นยางที่เราเปิดประตูไม่ให้มันลากไม่ให้มันติดพื้นน่ะ
แผ่นยาง
แต่ส่วนแต่ส่วนบ้านพี่ใส่อันนั้นวอลเปเปอร์
ให้เขายิงให้เลย
เหรอ พี่
เดี๋ยวซื้อแผ่นนั่นแหละมาให้เขายิงให้
พี่ พี่ แอนไอปิดช่องโหว่ยังไงอะวอลเปเปอร์เหรอ
ไม่ใช่ช่องโหว่นี้ คือทัดเขาเอาผ้ามา
เอาผ้า
นี้แต่ถ้าข้างในก็ใช้ผ้ายัดเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่แต่ว่าข้างนอกเองเขาทำมัน
แต่ของเสือ จะไม่ทำแบบนั้น
อืม
อืม
ยายบอกไอเดียเองคอยดู
นั่น
อืมอืม
แล้วกัน
ว่า
ให้แต่เขามายิงให้พอ
อืมอืม
จะซื้อแผ่นยางอ่ะมายิงใส่เลย
ส่วนสังกะสีนี่ก็จะ
ครับ
เวลาเปิดมันก็จะเปิดไป
ใช้วอลเปเปอร์
อืม
ตามมานั่น
เพราะว่าสั่งวอลเปเปอร์มาจาก Lazada แล้ว
อ๋อ
จ้ะ
นี่ของพี่แอนไอ้ผ้าใบแบบนั้นน่ะเท่าไหร่พี่สี
อันนี้ FC ติดให้จ้ะ
น้ำตาลนะ อ๋อ
ทั้งหมดเลยที่กระท่อม
ของพี่เสือกับพี่มนาก็ต้องได้ติดเพราะว่า
ต้องติด
มันจำเป็นต้องเก็บของอ่ะเหมือนพี่แอนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไม่มีที่เก็บของ
ใช่
อืม
คือห้องก็ให้มันโล่งๆไว้
งั้นเดี๋ยวฝนมา เดี๋ยวฝนมา
อืม อย่างดีๆก็พอเหมือนพี่แอนมานั่งเล่นอยู่หลังบ้านก็ยังได้แสดงว่าร้อนใช่ไหม
ได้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 
พูดถึงเทปูนน่าจะเทมาทางนี้อีกนิด
อืมอืม
ไหนเทปูนไหน อันนั้นหนูเทเอง
หมายถึงว่า
อ๋ออันนั้นพี่เอ็นทีเองเหรอ
เทเอง
อ๋อ
หมายถึงว่า
อ่ะเดี๋ยวค่อยทำไปเดี๋ยวพี่เสือหาเงินขายน้ำก่อน
ใช้เองใช้เอง ในงบใช้เองทั้งหมด อืม
อ่า
ต้องช่วยกันอุดหนุนน้ำ
ก็ ใช่อ่ะใครอยากอุดหนุนน้ำพี่เสือบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยพี่ ครับผม
085 562
อืม
8560
8560 นะ
ไปเรียนตรง
ทักไปในช่อง
อ่า
YouTube เสือพาไปนะฮ
ไปเองมันก็พิมพ์จับเอง
ครับผม
ะขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนน้ำสมุนไพร
เฮ้ยแต่ถ้า
ครับใครชมคลิปนี้อยู่ก็อุดหนุนพี่เสือได้นะครับพี่เสือก็
ครับผม
จำเป็นต้องใช้งบประมาณในการต่อเติมบ้านนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เงินน่ะเนาะ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าทำเอาเองน่ะมันก็ทำได้อยู่แค่นิดหน่อยแต่
เดี๋ยว อืม
มันต้องมีอย่างน้อยๆมันต้องมีผ้าใบนะครับส่วนต่อเติมออกมาก็เป็นไม้ไผ่เป็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะเดี๋ยวไปดูพี่ไทยบ้านนอกเดินนะฮะ เดี๋ยวเดินก่อนนะฮะ เห็นพี่ไทยบ้านนอกเดินเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะไม่รู้ไปไหนแล้วนะฮะอ้าว สวัสดีครับพี่พันธ์ครับ
สวัสดีครับผม
เห็นยังอ้ายเห็นยัง
โอ้ยพอดีเอานี่มาเห็นหงนั่งสนุกวะ
โอ้
เห็นมันพิมพ์ไว้มันน่าสิมีประโยชน์
เนาะประดิษฐ์ประดอยเนาะเจ้าโอ้สุดยอดเลยอ้าย นี่ เราเอาเครื่องตัดหญ้ามานะครับยังไม่เอากลับนะฮะ
เออยังไม่ได้เอากลับคือสัญญากันเลย้
โอ
โอ้ย
อันนี้คือ
ฮะ
ออฟฟิศของพี่ไทยบ้านนอกเดิมมันบอก
เมียนครับ
โอ้นี่นะครับ
โอ้ยปวกกินแล้ว
โอ้ยปวกก็ได้ครับถ้าเป็นโต๊ะเอาไว้วางของนะได้พี่
เออเห็ดโต๊ะตีใส่สี่ขารถ
เออ
ประตูหน้าต่างห้างอันนี้พอดีเห็นมารถ
อืม
ว่าไปหาแนวนั่งผัดไปเห็นอันนี้มาแล้วมันตีโป๊ะเป๊ะ
วางของ เดี๋ยวถ้ามีแผ่นไม้อีกพี่ก็เอาวางทับข้างบนได้
ครับผม
เอามันเป็นโครง นี่เอาแบบนี้แหละ เห็ด
กำลังจะไปหาตัวมาเป็นนั่งกันนะหาตัวหาคอนไม้นะ
เออ อืมอืม
ผัดไปเห็นอันนี้รถเอานี่มาก่อนขอประซอมา
ครับผมโอ
เพิ่นทิม้ไว้พวกกัด
เออเอาไว้แบบ
วันนี้เราก็ทำเป็นโต๊ะนะสี่ขา
เป็นเคาน์เตอร์ เออแบบนี้
ทำขาขึ้นมาสี่ขาตีโป๊เป๊กเข้าไปเนาะ
ใช่ เออแม่น
มันก็คือสีจวดเลยนะ
โอ้ยมีอยู่หรอบ้างมาอยู่คาแถวนี้หาขอเพื่อน
มาอยู่ขาคอนตอกคอนตีอัดเข้าไปนี่รถ
สัก ครับ เอาสูงระดับนี้เลยเนาะอาเนาะนี่สี่ต้นแบบนี้นะครับ
หายห่วง เมียน ครับผม
แล้วก็เอานี่แปะเอ็งเทิงโอ้ได้การได้การ
จวดเลยเป็นหม่องนั่งกินข้าวตรงนี้เนาะ
ครับ
โอ้ยได้การเลยเขาท่า
บ่ต้องเลิศหรูดอกเพราะว่าเขาอยู่กับธรรมชาติ
เมียนแล้ว
นี่ขนาดนี่เห็นบ่นี่
นี่นะ
ธรรมชาติจริงๆนะครับนี่นะครับ น้ำหนักจำกัดปริมาณการนั่งไหม
ก็ ตูมตามนั่งแล้ว
<laughs> โอ้ไม่เป็นไรนะ
เนี่ยตูมตาม100 โลเพิ่นนั่งไปแล้ว
ไหนี้นะครับท่านได้แต่ใดมาครับ
ครับผม เป็นไหคำครับ
โอ้ย
เป็นไหคำ
<laughs> มีฮอนไหคำนะครับโอ
มีหำคำ
้ยนะครับ
ไหคำ
<laughs> โอ
ว่าไป
้ โอ้ยผมได้ยินว่าเจ้าเอาอันนี้มาพี่พันธุ์โอ้ได้การได้การอ้าย
ครับ
อยู่เฮือนบ่มีเวลาครัวตายหมดล่ะ สิหาไปปลูกใหม่อยู่อ้าย นี่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้ว่าสิตัดหญ้าเฮือนอยู่นะครับ สิหาไปปลูกใหม่นะครับ นี่นะครับ
ครับผม
มันต้องเอาไว้กินกับลาบ
แม่นครับแม่น
นี่นะครับ เขาเรียกผักอย่างไร
ผักเสริมครับ
ผักเสริมนะฮะ นี่สาระหรือสาระแหน่เนาะภาษาไทยเนาะ
แม่นครับ
สาระแหน่นะครับ นี่ นี่นะครับ
พี่น้องมันก็แวะมาเยี่ยมมายาม
หอมหอมหอมนะครับ
Adisornสกลนคร
ครับผม
แวะมาเยี่ยมมายามไทยบ้านนอกครับขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ
ครับ คลิปนี้ก็
ไทยบ้านนอกก็อยู่ในกระท่อม
ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ